ทีเดียวกูเลย เฮ้ยเฮ้ยแม่งมาวะ
มากันยี่สิบกว่าคนนะพี่แต่มันไม่ดูแต่ดูคนเราวันนี้ดิ
ก็มาดิ
ลากันซังเลยวันเนี้ย <laughs> สองคนเก็บสี่สองสองเก็บห้าสองเก็บหกมีแล้วเลยนะ
อืมโคตรอยากมีดหายเลยว่ะ
ขนาดวันนั้นเราอยู่อยู่กันสองคน เรา อยู่แบบ
เราเนี่ย
โคตรเดือด
นี่ได้อยู่ ฮัลโหลใครอ่ะ
ปีเตอร์ครับ
เออ ทีเดียวกูเลย เฮ้ยเฮ้ยแม่งมาวะ
เข้าทีละคนเข้าทีละคนเข้าทีละคน
ปล่อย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 พี่
ครั้งสุดท้ายแล้วปล่อยกู
ตีตีตีนายใจเย็น
ไป
ปล่อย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 
ปั๊มเพลงไม่ติดด้วย
ไปเก็บวุฒิไปเก็บวุฒิแล้วแล้วเอาไปเลย
ตำรวจตำรวจมาฝั่งโน้นตำรวจฝั่งโน้นตำรวจตำรวจมาตำรวจมาตำรวจมา ถอยถอยถอย
ตำรวจมา
ตำรวจมาตำรวจมา
บอกบอกบอกน้องให้มันปล่อย
ดูไว้ Over ปีเตอร์เหรอ ดูไว้ น่าจะน่าจะดูไอ้ดูไว้กับ Over นะ
โคตรอยากโดนหายเลยว่ะ อยากโดนหายมากๆเลยว่ะเมื่อกี้มันไม่อุ้มกูไปวะ
ผมอุ้มไปเลยนะ อุ้มไปเลยวะ เรียกเขาเรียกเคสหมอไปอ่ะ โหหมออยู่ข้างๆมั้ย งั้นอุ้มไปเลย
โคตรอยากหายเลยวะ โคตรอยากหายเลยวะ
ปีเตอร์โดนน่าจะโดนแทงนะเอ้ย มันมีปืนด้วยอ่ะน่าจะยิงลบ เลย พี่ Over กับดูไว้ครับ
มีดจ๋าอยากเล่นปากฉลามแล้วอ่ะ
เพราะว่าตำรวจมา
ใส่บินนะครับ
ฝากด้วยครับผม
ได้ครับ ครับเชิญข้างในเลยครับ
ครับผม วิเธอทำหายด้วยอ่ะ ไม่เอา เอ ดี ไปด้วย
เอ ดี ไม่หายด้วยพี่
เออ เอ ดี หายเลยอ่ะ เป็นคนมันเลยวะ
พี่ผมนึกว่าตำรวจยิงผมไปเหี้ยแป๊บเดียวแม่งวิ่งมาเป็นกระโยกเลย เฮ้ยผมนึกว่าเพจสายช่องอะเหมือนกันจะสนุกเลยพี่เมื่อกี้
วันนี้พี่เฉินไม่อยู่อยู่กันเยอะเฉยเลยอ่ะ
ไม่นอน ไม่นอนไม่นอน
เอ ดี สองอันเอง
พีเตอร์เราว่าเราเรากลับไม่รอดแล้วว่า
อยากหายด้วยดิ
หมอหมอ
เฮ้ย รอด้วยนะ
พอพอแล้วลงมาหน่อยครับ
อะไรนะ
ตำรวจนี่ผมยืมโทรศัพท์ตำรวจได้ปะ สามหกหนึ่งครับ
ไปเดินไปเปล่า
ตำรวจครับขโมยรถอ่ะตำรวจ ตำรวจ
นะครับขโมยรถ
ขโมยรถอ่ะตำรวจ
ลงไม่ไม่เล่นรถเขา ฮัลโหลพี่ โดนล้อมเต็มโรงพยาบาลทะเลทรายเลยอ่ะ
ใช่โดนล้อมเต็มเลยเหรอ
ใช่ใช่เป็นสิบคนเลยอ่ะ
โดนล้อมที่โรงพยาบาลทะเลทรายเหรอ
ใช่หารถมารับหน่อย
รอเนอร์ไหนเนอร์นอนดูอ่ะ
โอเคครับพี่
เดี๋ยวกำลังรีบไป
ได้เลยได้เลยอะไรนะ โอเคพี่เต็มโรงพยาบาลทะเลทรายเลยนะ โอเคโอเคโอเคพี่อยู่กันกี่คนอ่ะ
เยอะเยอะเยอะ
เนี่ยตอนเนี้ยผมยืมโทรศัพท์ตำรวจอยู่ ผมมีเปอร์นะผมน่าจะยื้อเวลาได้สักแป๊บหนึ่งอ่ะพี่ถ้ามารีบมาเลยพี่ โอเคโอเคอันนี้มากันยังอ่ะ
ไปแป๊บนึงวางสายก่อน
โอเคพี่ได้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  ตำรวจครับ ตำรวจฝากเบอร์อะไรครับ
อ่าเดี๋ยวเอา
พี่พี่เตอร์โทรโทรหาพี่เปรมดีพี่พี่เปรมยังไม่รู้
โทรไปแล้วบอกไปแล้ว
โอเค
โอเคครับ
เขารวมกันแล้วว่าเราแป๊บ เชเดเชเดเจ อยากขึ้นรถคันนี้
นอกเมืองอีก
จังอ่ะ
ยืมยืมมายืมก่อน
ครับผม พี่โกครับ อาทีครับ ล็อกอยู่อ่ะ
พี่มันนอนเตียงอยู่ดิ
แม่งไม่มีคันไหนขึ้นได้เลย ทำเนียนเป็นปล้นรถได้ไหมเนี่ย
ไม่ได้เดี๋ยวเขาแล้วนี้อีก
ซุนเลยโดนซุนเลย
ไม่ไม่ ไปทางซ้ายสิปีเตอร์
ฮะ
เนี่ยวิ่งตรงทะลุออกไปเลยอ่ะ
นี่
เนี่ยทะลุทะลุตรงออกไปเลยอ่ะ
ว่าเจ็ดแล้วกำลังมาแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง
ไม่ไม่
แป๊บนึง
เดือดอยู่
เมื่อกี้เมื่อกี้แบบว่าปั๊มแบบสามอาวุธแบบรวมแบบรวมชนเลยอ่ะปั๊มเพนไม่อยู่เลยอ่ะ
ตะกี้ตะกี้ขอ spoil นะตะกี้ขอ spoil นะเขาจะอุ้มแล้วนะตะกี้
ใช่เหรอแล้วเหรอแล้วเหรอ
เขาอุ้มสัตว์ไปแล้ว
ไม่ คือแบบว่าเขาแบบ
ไม่ได้ใส่ไฟนะ
เหรอเขาที่เผลอเหรอ
ไม่รู้ไม่รู้
แต่วงเล็บไม่ได้ใส่ไฟแต่วงเล็บไม่ได้ใส่ไฟแต่กี้เขาจะ
กำลังจะวิ่งเข้าตู้เดียวหงายเลย
ดูไว้หามาตั้งหลายวันพอมาแบบนี้เย้ใส่เต็มมาเลย
เอาตรงปะวันเนี้ยลาเยอะสุดอะวันวันเนี้ยอยู่กันสี่คนเอง
เอาแล้ว
แต่รอแป๊บว่าเจ็ดแล้วอ่ะดิ
ไม่สี่ต่อยี่สิบเอ็ดมันจะไปหวั่นอะไรถูกไหมล่ะ
เมื่อกี้สองต่อสิบเมื่อกี้สองต่อสิบมาดิเมื่อกี้
ปืนสองกระบอกปืนสองกระบอกไม่ได้ใส่ไม่ได้ไม่ได้ให้ข้อมูลนะปืนสองกระบอกปืนสองกระบอก
สกรูของดูไว้ทั้งนั้นเลย
พีเตอร์ให้เขาเอามาทำ
นู่นพี่มิลลี่ให้
โอ้ตะกี้แต่แต่แต่เขาไม่ได้บัฟนะตอนตอนสลบก็ไม่ได้บัฟ
ใช่เหรอใช่เหรอ
ใช่แต่เขาจะอุ้ม
แต่เขาจะอุ้มอย่างเดียว
ใช่ใช่เขาจะอุ้มแต่แกแต่ตำรวจมาทัน
มีดน้อยจะเป็นปากฉลามแล้วเหรอ
ยิงปืนทั้งหลายนัดอ่ะต้องมาแหละตำรวจ
อืมเมื่อกี้ยิงห้าหกนัดเลยมั้ง
ใช่
ใช่ที่ยิงกันน่าจะตำรวจมาเพราะยิง
เสียนยิงเหรอ
ไม่ไม่ยิงประมาณสี่นัดแต่แก
ใช่โดนพี่พีเตอร์โดนยิงป่ะ
โดนโดนโดนสอง
นะเดี๋ยวดูคนละสอง
แต่ไม่เขาเขาฟันกันเองด้วย
หิวว่ะหิวว่ะหิวคิว
กดกดปั๊มเพียนอย่างเลยแม่งไม่ได้เอาเพียนใส่ช่อง
เนี่ยเราไม่เตรียมพร้อมเนี่ยแต่ เอ อี ดี หายอะเสียดายว่ะ
ไม่แต่ไหวใช่ไหมแต่ไหวใช่ไหมแต่ไหวใช่ไหม
เราไหวอยู่แล้วเนี่ยรอรอเขามาเสิร์ฟตรงนี้แหละเราจะยืนยื้อจนกว่าพวกมา รอมานานได้เล่นแล้วที
เมื่อวานหาทั้งแมปไม่เจอ
ไม่มีอะไรให้ช่วยบอกแรกนะไปแบบเอารถทิ้งไว้ให้ได้นะ แบบตรงเนี้ยเดี๋ยวไปเบิกรถทิ้งไว้ให้ได้นะรถ
แบบว่าแกล้งๆจอดเหรอ
แกล้งๆจอดอ่ะละเมอจอดอ่ะ
ลืมลืมล็อกอะไรเงี้ยป่ะ
แกล้งๆยิงเลยป่ะแกล้งๆยิงให้อะไรเงี้ย
แกล้งๆแบบแกล้งๆวิ่งไปแทงแล้วบอกอุ้ยไม่ได้ตั้งใจจะ
ไม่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 เป็นไรครับไม่เป็นไรแล้วไม่เป็นไรแล้วครับ
ถ้าสมมติว่าวอเจ็ดแล้วเขาหายกันหมดนี่ฮาเลยนะ
ไม่แต่เขาบอกแล้วเขาเตรียมเพลงแต่เขาเตรียมเพลง
เขาแบ่งเพลงกันแล้วเขาแบ่งเพลงแล้วแบ่งเพลงกันยัง
เขาบอก มึงเตรียมเพลงดิเตรียม เอ ดี ดิแต่แก ในตู้อ่ะ อันนี้ไม่ไม่ได้ใส่
ไม่ได้ใส่ไปนะ
แต่มันอยู่ไหนอ่ะ
เมื่อกี้ผมโดนกันที่ตู้อ่ะสองคน
คือมันมันเปิดเลยเหรอ
ใช่ใช่ไม่มีพี่
เรียกอะไร
เออเลขสามหกหนึ่งครับ
ระวังด้วย
เมื่อกี้คือผมลงรถปุ๊บเขายิงเขาเปิดยิงมาเลยแล้ววิ่งกันมาเป็นสิบคนเลย
ผมเลขสี่สามสี่พี่
ไอ้โจ๊กอยู่ไหนอะมันออกมาแล้วมันไปไหน
โจ๊กไปผับ
แต่เมื่อกี้จังหวะผมโทรเขาขับหายไปกันหมดเลย
ไม่รู้ยังไม่ได้แวะเข้าไปดูในตู้อ่ะ
เยอะเยอะ
ไปดูที่ตู้ดิ
เขาแบ่งเพลงกันอยู่มั้งอย่างเงี้ย
มีน้องๆทั้งหลาย
ตอนวิ่งไปกับปีเตอร์เลย